มาร่วมร้องเพลงด้วยกัน
ไม่ขึ้น โอ้โห
เอา
อะไรเขาเรียกแล้วเขาเรียกแล้ว
เอาอีก
อะไรนะอะไรนะ
เอาอะไรครับ เอาอะไรเอาอีก
เอาอีกก็จะช่วยร้องไหมอะครับ
เอาหมอลำผมร้องไม่ค่อยถนัดไม่ถนัด
อ๋อโอ้ยงั้นลงดี
ไม่เคยนึกมาก่อนว่าน้องปอจะมีความสามารถพิเศษทางด้านการร้องหมอลำนะคะ
ไม่สันทัด
ไม่
พี่บอก
เมื่อกี้ lip sync
อ๋อ
อ๋อรอ
ปอพี่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าฝืน
คืองานนี้ผมเตรียมมา2 ปีกว่าๆนะ
อ๋อ
ร้องเพลงหมอลำคือแบบไม่ถนัดมากๆครับผม
2 ปีเหรอ
เตรียมพบอัลบั้มเต็มในสไตล์หมอลำของน้องปอได้เร็วๆนี้
2 ปีนี่คือหัดพูดภาษาไทยให้ชัด
อ๋อ ตอนแรกพูดภาษาอะไรชัดที่พูดชัดคืออะไร
พูด เป็น Spanish อะไรพวกนี้
อ๋อ เอ้ยยังไงขอลอง sample
อยากรู้มานานแล้วเขาพูดกันยังไง
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ อันนี้เหรอเขาเรียก Spanish
แหม
ขึ้นมาสี่คนมีอะไรมีอะไร
ไม่มีอะไรค่ะงั้นเดี๋ยวพวกเราขอลา
มีเพลงพิเศษเพลง
ครับสวัสดี
มีเพลง